สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูมนก็จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานะคะ กรณีที่เพื่อนๆใช้งาน Microsoft Excel นะคะ เมื่อเปิดเข้ามาในโปรแกรมแล้ว เฮ้ยยะ แถบ scroll bar ของเราด้านข้างตรงนี้มันหายไปไส นะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็ไม่มีวิธีการนำแถบ scroll bar กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมทำยังไงนั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็คลิกเข้าไปที่เมนูไฟล์นะคะ จากนั้นก็เลือกไปที่ตัวเลือก เสร็จแล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าขั้นสูงนะคะ เสร็จแล้วก็ นี่เลื่อนลงมาเลย เลื่อนหาเลื่อนหาเลื่อนหาอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ง่ายอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองช่องเลยนะคะ อันนี้เป็นการแสดงแถบ scroll bar ด้านล่างแนวนอนนะคะ ตรงนี้เป็นด้านข้างแนวตั้งนะคะ ติ๊กเลือกทั้งสองอย่างเลย แล้วก็กดปุ่มตกลงทะแดมปรากฏขึ้นมาให้เราได้ใช้งานกันแล้วนะจ๊ะ ลองทำกันดูค่ะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของครูมนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย